English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X วันนี้พี่นีน่าพาน้องหมามาหาคุณหมอพามาทำสปาคลายเครียดค่ะ เรื่องของสุขภาพกายแล้วก็ใจของน้องเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาด It shouldn't be ignored. It shouldn't be ignored. มันไม่ควรถูกละเลย พี่นีน่าส่งน้องเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวตามนีน่ามาไปดูน้องกันค่ะ
โอ้ยขนมปังทำสปา คนเนี้ยเขาชอบให้นวด นวดอุ้งเท้าค่ะ พ่อ อุ้งเท้า อยากได้รับการปฏิบัติดูแลดีๆ แบบขนมปังบ้างค่ะ I wish I were you. I wish I were you. ฉันอยากเป็นเธอจัง
ได้ทำสปาด้วยได้ทำสปาด้วย
ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ฮาโตะ Pet Wellness Center และ Central Festival Eastville Pet Zone ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ